สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้
วันนี้
มาเจอกับผม
มาเจอกับผม
อภิชา
อภิชา
และดิตุนุ ถ้าชอบผม
ชอบผม
ก็อย่าลืม
ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์
ให้ผมด้วย
ให้ผมด้วย
นะครับ
ครับ
วันนี้
วันนี้
จะมา
จะมา
ร้องเพลง
ร้องเพลง
ให้ฟัง
ให้ฟัง
ชื่อว่า
ชื่อว่า
เกเอาไว้ก็
เดี๋ยวก็
เอาเชิญแกดอกเอา
อีเอาไว้เดอก็นี่ข้าไม่ว่าเดอชอนโดยจ้าจอโหดีโคไออติตะกอนฮาจิไดเห็นดันไดตะกอนเฮตะไว้กอนข้าไม่ว่าเดอชอนโดยจ้าจอนโหดีคนไออติตะกอนฮาจิได
มันก็คือเก่าให้จับข้าวมันใส่
อีว่าไว้ก็ข้าไม่ว่าเดอชอนโดยจ้าจอ
คนนี้ควายอตีตะกอหาใจจำได้มันก็คือเก่าให้จำเข้ามาซ้ำ
เตอเลยเหรอ
ตะลี
ขอบคุณครับนะ
ขอบคุณครับ